ค่ะในวันนี้นะคะเราก็มาที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2563 นะคะเรามาดูว่างานนี้มีองค์ความรู้อะไรที่บูธนี้เป็นบูธของสถานทูตฝรั่งเศสนะคะ ค่ะที่บูธสถานทูตฝรั่งเศสนะคะมีนวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะคือ PlantNet นะคะ PlantNet เป็นอะไรแล้วใช้ประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะคะว่า PlantNet คืออะไร PlantNet คืออะไรคะ
ค่ะแอป Planet นะคะก็คือแอปที่ใช้ในการสามารถที่จะสืบค้นหาข้อมูลพืชหรือต้นไม้ที่เรายังไม่รู้จักค่ะมันก็จะบอกเหมือนแบบว่าถ้าเรา จะกดเข้าไปนะคะมันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ต้นไม้อย่างเช่นเราอยากรู้ต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็เข้าไปที่ กดรูปภาพที่เป็นกล้องนะคะแล้วก็เข้าไปที่ Camera แล้วก็จะถ่ายภาพนะคะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นวิธีใช้นะคะ
ค่ะ แล้วก็กด
เป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์มากค่ะเพราะว่าทำให้เรารู้ชนิดของสายพันธุ์พืชแต่ละชนิดรู้ชื่อวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วเราก็จะเข้าไปดูตรงที่เราถ่ายนะคะก็คือใบส่วนใบ
คือถ้าเราถ่ายใบเราก็คลิกไปที่ใบนะคะ จากนั้นก็จะมีรูปภาพขึ้นมานะคะให้เราเห็นเปรียบเทียบนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาดูเปรียบเทียบว่าชื่อของ สิ่งที่เราถ่ายมันตรงกันไหม
ค่ะสิ่งที่ถ่ายนั้นคือต้นอะไรคะ
ค่ะ ต้นวาสนาค่ะ
ต้นวาสนานะคะ
เขาก็จะบอกชื่อเป็นภาษา
ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะค่ะ
ใช่ค่ะภาษาอังกฤษเราก็ต้องกดเข้าไปนะคะ
เราคลิกเข้าไปต่อนะคะ
เพื่อที่เราอยากรู้ว่า ดอกวาสนามันเป็นยังไง มันเราก็ต้องกดตรงที่
ค่ะ
โทษทีนะคะ เราก็กดตรงที่ดอกนะคะเป็นรูปดอกไม้
ตรงที่ดอกนะคะมีรูปดอกไม้อยู่ตรงจุดนี้นะคะถ้าเห็นนะคะว่าตรงส่วนที่เป็น
ค่ะ
ไอคอนนะคะทางด้านบนนะคะก็จะมีบอกว่าเป็นดอกตรงนี้ก็เป็นอะไรนะคะ
เป็นใบค่ะ
เป็นใบนะคะ
เขาก็จะเป็นภาพที่ชัดเจน
แล้วก็ ลักษณะของผลด้วยใช่ไหมคะคลิกไปตรงจุดนี้
อันนี้ก็ต้องเป็นจุดนี้นะคะ
นะคะแล้วตรงนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นช่วงลำต้นของ ต้นไม้ที่เราถ่ายค่ะ
ค่ะก็คือลำต้นของ พันไม้ที่เราถ่ายแล้วก็ในรูปที่เป็นลักษณะเหมือนต้นไม้
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้
นะคะข้อมูลละเอียดมากๆเลยนะคะนอกจากนั้นยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ
เป็นทั้งต้น
ตรงนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นทุกส่วนนะคะ
เป็นทุกส่วนของต้นไม้ต้นนี้นะคะ
ใช่ ต้นนี้ใช่
ค่ะ W คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือวิกิพีเดียค่ะ
ค่ะจะเห็นว่าข้อมูลนะคะก็จะมีข้อมูลที่อธิบายนะคะผ่าน Wikipedia ด้วยนะคะถัดมาจะเป็นรูปตัวอักษร I ไอคอนนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือจะบอก ชื่อต่างๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์จะบอก
ค่ะ
genus species
ค่ะจะเห็นว่านะคะถ้าเรากดที่ตัว i ของแอปพลิเคชันนี้นะคะตามต้นไม้ที่เราถ่ายเมื่อสักครู่คือต้นวาสนาเนี่ยนะคะจะบอก Family Genus Species Common Names นะคะชื่อสามัญแล้วก็บอก Additional Information คือข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆจากเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็ทำให้เรานั้นรู้และเข้าใจต้นไม้แต่ละชนิดนะคะผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PlantNet นะคะ PlantNet นั้นเป็นการวิ จัยและพัฒนาโดย
ฝรั่งเศส
โดย นักวิจัยในประเทศฝรั่งเศสนะคะ
นักวิจัยจาก ฝรั่งเศส
ซึ่งสถานทูตฝรั่งเศสนั้นก็ได้มีการนำมาเผยแพร่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2563 นะคะ